ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ช่อง 7 ยุติสัญญาฟ้าผ่า โก้ วศิน มีผลตั้งแต่วันนี้ ช่อง 7 ยุติสัญญาฟ้าผ่า โก้ วศิน มีผลตั้งแต่วันนี้ ทำเอาแฟนๆช็อกหนัก โดยในประกาศไม่ได้ชี้แจงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกห้า ทำเอาแฟนๆช็อกหนัก เมื่อจู่ๆทางช่อง เจ็ด ได้ออกมาประกาศยุติสัญญาโก้ วศิน จากการเป็นนักแสดงของช่อง เจ็ด โดยให้มีผลวันนี้ทันที กลายเป็นที่ฮือฮาเมื่อช่อง เจ็ด ยุติสัญญาฟ้าผ่าโก้ วศิน มีผลตั้งแต่วันนี้ โดยได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณวศิน อัศวนฤนาถ สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิ์ยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน อัศวนฤนาถ โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยประวัติคร่าวๆของโก้ วศินคือ วศิน อัศวนฤนาถ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี เคยมีผลงานกับทางช่อง เจ็ด หลากหลายเรื่องรวมถึงเป็นมือกีตาร์วง Rooftop ภายใต้สังกัด Spicy Disc และล่าสุดโก้ วศินก็เพิ่งไปออกรายการร้องข้ามกำแพง ออกอากาศทางช่อง Workpoint ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวค่ะ